สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องทศนิยม เราจะเขียนวงล้อมรอบทศนิยมที่น้อยที่สุด และจะเติมคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า ยี่สิบเก้า แบบฝึกหัด เจ็ดจุดเก้า ข้อ หนึ่ง เขียนวงล้อมรอบทศนิยมที่น้อยที่สุด ข้อ หนึ่ง หกจุดเก้าศูนย์ เก้าจุดศูนย์หก เก้าจุดหกศูนย์ ให้วงล้อมรอบทศนิยมที่น้อยที่สุดนะคะ ดูจำนวนนับ จำนวนแรกเป็น หก จำนวนต่อไปเป็น เก้า จำนวนต่อไปเป็น เก้า มี หก เก้า หก จำนวนใดน้อยที่สุดคะ ก็คือ หก ดังนั้นทศนิยมที่น้อยที่สุดก็คือ หกจุดเก้าศูนย์ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ